เอ๋ชื่ออะไรคะ
ตัว ตัวนั้นก็อยู่ในบ้านเลย ตัวนั้นน่ะ
ทำไมมันอ้วนอย่างเงี้ยหรือแมวอย่างงี้มันอ้วนอย่างงี้อยู่แล้วป่ะ
ตัวนั้นน่ะ อุ้ย ไม่ไม่มันผอมซี่โครงโผล่เลยเนี่ย
เอาจริงเหรอ
มารักษาได้เดือนหนึ่งเนี่ย บอกว่ากินอาหารอะไรอ่ะไอกระป๋องก็ร้อยอ่ะ
ป้าใครให้มาหรือป้าซื้อมา
ไม่ได้ซื้อค่ะ เพราะว่า รถน่ะมันชน
แมวมันโดนรถชนมา แล้วก็เก็บมารักษาเนี่ยเจ้าของเขาไม่เอา
แล้วเก็บมาเขาเอามาให้
เจ้าของไม่เอา
ถ้าใครอยากได้บอกเลยหมื่นสองหมื่นเอามา
คนนั้นเขา
<laughs>
สองสามหมื่นมาเอาไปเลยอยากได้มาเอา
นึกว่าแมวที่นี่ไงเขาเลยเอามาให้
ขนาดหนูแมวบ้านหนูยังบอกทองบาทหนึ่ง <laughs>
อันเนี้ย
แต่ไม่อยากให้หรอก
ผอมตัวนิดเดียวเลย
แต่ไม่อยากให้หรอกเราขยายใจเราหาเงินได้มากกว่านั้น อ่า
ผอมเหลือแต่ซี่โครงมันไม่ได้ให้ถ่ายรูปอะใครมาถ่าย
อ๋อนี่น้องอะไรคะลูก น้องอะไรคะลูก
หนูมาวันที่หนึ่งไงชื่อน้องหนึ่งกันตลอด
น้องหนึ่ง แล้วมันรู้จักชื่อไหมป้า
ไม่ให้ถ่ายรูป รู้ค่ะ ไม่ให้ใครถ่ายรูปมีคนถ่ายหลายคนนะมันหลบหน้าหนี
อ๋อเหรอ อ่าอารมณ์ไม่ดี
ใครถ่ายก็ไม่ให้ถ่าย
แมวหนูก็เป็นป้า
ไม่ให้ถ่ายไม่รู้เป็นอะไร
อ่ะดูเขาทำตาดิ
<laughs> เขาไม่ให้ดู
เขาไม่ให้ดูเขาไม่ให้ดู
ไม่ให้ถ่ายเลย
เนี่ยลง YouTube นะตัวเขามีทั้ง YouTube เขาด้วยนะ
จ้ะ อันนี้มันแมว
Love Cat and Dog
อันนี้แมวแมว
พันธุ์อะไรในป้า
อันนี้ เดี๋ยวเขาเรียกอะไรเรียกไม่ถูกอะ แต่คนนั้นก็บอกนี่มันผสมแล้วเนี่ย ตัวเป็นหมื่นก็ซื้อมาสองหมื่นกว่าบาท
เออ
นี่ขนาดลูกผสมอะไม่รู้เลี้ยงมันไปใครเอามาก็
เออเราขยายใจเราหาเงินได้เยอะกว่านั้น